ประกอบอาชีพเพื่อมีชีวิตอยู่ในโลกนี้เพื่อสร้างชีวิตนี้ให้ดีขึ้นแต่ว่านักปรัชญาทั้งหลายก็กล่าวว่าโลกเรานี้จะขาดของสองสิ่งไม่ได้สิ่งหนึ่งก็คือความงามโลกต้องมีความงามนักปรัชญาจึงพยายามสร้างความงามขึ้นในโลกว่าทำยังไงถึงจะสร้างโลกของเราเนี่ยให้สวยงามขึ้นเพราะลักษณะโลกเรานี้ มันมีแผ่นดินไม่มากส่วนใหญ่จะเป็นน้ำ แล้วก็เป็นอากาศที่ห่อหุ้มสันฐานกลมๆซึ่งถ้าท่านทั้งหลายมองภาพถ่ายจากดาวเทียมจากอวกาศที่ถ่ายโลกมนุษย์ เราจะเห็นชัดเจนว่าในพื้นที่โลกเนี่ยมีแผ่นดินนิดเดียวเท่านั้นเองแล้วก็เป็นรูปร่างสันฐานกลมๆถ้ามองดูสีสันจากดาวเทียมก็รู้สึกว่าสวยงามดีแต่ถ้าเรามองดูให้ถึงผิวโลกจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้สวยอย่างภาพ นะฮะบางทีเรามองไปก็เห็นกองขยะ บางทีมองไปในแผ่นดินเราเห็นมูดเห็นคูด เห็นเสลดเห็นสิ่งสกปรกต่างๆเพราะฉะนั้นนักปรัชญาจึงพยายามสร้างความงามขึ้นให้เรามองโลกเห็นโลกนี้ว่าสวยงามก็พยายามตกแต่งธรรมชาติ จะสร้างบ้านอยู่ก็ต้องเขียน ต้องคิดในด้านของสถาปัตยกรรมเพื่อสร้างความงามขึ้นมาต้องมีลวดลาย มีศิลปะต่างๆเท่านั้นยังไม่พอยังเขียนภาพอะไรต่อมีอะไรไว้ตามฝาผนังอันเป็นส่วนของจิตรกรรมและยังพยายามปั้น รูปต่างๆให้สวยงามขึ้น พยายามแต่งต้นไม้แต่งสวน แต่งธรรมชาติให้งดงามขึ้นที่เขาทำเนี่ยทำเพื่ออะไรเพื่อให้เรามองเห็นว่าโลกนี้สวยงาม แต่ว่าโลกเรานั้นน่ะจะมีแต่ความงามเพียงประการเดียวเนี่ยไม่พอเหมือนคนเราพยายามแต่งกายเราพยายามแต่งตัวให้สวยงามที่สุดแล้วเราก็พัฒนาการมาตามลำดับจากสมัยก่อนนี่เราไม่นุ่งผ้ากันเลยต่อมาเราก็เอาใบไม้นุ่งปิดข้างหน้านิดนึงข้างหลังนิดนึง แล้วต่อมาเราก็เอาหนังสัตว์ เอาหนังสัตว์มาทำเป็นเครื่องปิดป้อง ความร้อนความหนาวแล้วต่อมาเราก็รู้จักทอทอผ้าขึ้นทอผ้าเสร็จแล้วก็รู้จักเอาเสื้อเอาผ้านี้มาตัดมาตัดเป็นชิ้นมาเย็บมานุ่ง เท่านั้นยังไม่พอเรายังมีแบบดีไซน์ว่าเย็บแบบไหนถึงจะสวยสั้นหรือยาว ให้บานออกไปหรือว่าให้แคบเข้ามาถึงจะงาม นะแม้แต่ปกเสื้อเนี่ยเราก็คิดกันแล้วคิดกันอีกไม่รู้กี่ร้อยกี่พันแบบปกเราคิดกันอยู่เสมอเพื่ออะไรก็เพื่อให้ตัวเรางามเพื่อให้ดูแล้วสดชื่นเพราะว่าสิ่งใดก็ตามถ้ามันงามแล้วเนี่ยดูแล้วมันสดชื่นแต่ความงามอย่างเดียวนั้นไม่พอนักปรัชญาจึงพูดอยู่เสมอว่ามนุษย์เราเนี่ย จะสร้างโลกให้งามเพียงอย่างเดียวไม่พอ จะปรับปรุงตนเองให้เป็นคนงามเพียงอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีความดีด้วยโลกจึงจะน่าอยู่เพราะนักปรัชญาจึงพยายามที่จะคิดค้นให้มนุษย์เราเนี่ย ทำความดีและก็แสวงหาว่าอะไรคือความดีการทำความดีนั้นทำอย่างไรเพราะโลกเราต้องมีทั้งความงามและความดีคู่กันปัญหาจึงเกิดขึ้นว่า เราจะได้ความดีมาจากไหนความดีนั้น เราจะได้ก็ได้มาจากศาสนา ศาสนาจึงเกิดขึ้นในโลกเกิดขึ้นมาเพื่อให้ความดีแก่โลกถ้าศาสนาใดเกิดมา ไม่ได้ให้ความดีแก่โลกให้แต่ความเลวร้ายแก่โลกเขาก็ไม่เรียกว่าเป็นศาสนา หรือคำสอนของใครก็ตามถ้าหากว่า ไม่ให้ความดีแล้วเขาก็ไม่เรียกว่าคำสอนของบัณฑิตหรือนักปราชญ์นั้นศาสนาต้องให้แต่ความดีไม่ใช่ให้ความเลว หรือไม่ให้ให้ความร้ายแต่ต้องให้ความดีแก่โลกมนุษย์นั้นโลกมนุษย์เราเนี่ยต้องมีทั้งสองอย่างคือความงามกับความดีในตัวคนก็ต้องมีทั้งสองอย่าง คือหนึ่งความงามและสองความดีทุกวันนี้เราประกวดแต่ความงามแต่เราไม่ได้ประกวดความดีและบางทีผู้จัดการประกวดเองก็ยังไม่เข้าใจว่าไอ้ความงามกับความดีเนี่ยมันคนละเรื่องกันอาตมาเคยได้ยินกรรมการตัดสินการประกวดนางสาวไทยเขาเถียงกันกรรมการท่านหนึ่งก็จะตัดสินว่าคนเนี้ยควรจะเป็นนางสาวไทย อีกคนหนึ่งก็ค้านบอกเอ๊ะฉันเห็นว่าไม่เหมาะสมเพราะคนนี้ประวัติไม่ดีว่างั้น เบื้องหลังไม่ดีเขาก็เถียงกันว่าแล้วเราจะมาประกวดความงามกันหรือประกวดความดี จะเอาความงามของคนหรือเอาความดีของคนถ้าจะประกวดความงามเราก็ไม่ต้องคำนึงถึงว่าเบื้องหลังชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไร ความประพฤติเขาจะเป็นอย่างไรก็ไม่ต้องไปดู นะให้รู้แต่ความงามอย่างเดียวไม่ต้องไปสนใจว่ากิริยามัญญาเป็นยังไงเขาพูดจายังไงจิตใจมีศีลธรรมไหมก็ไม่ต้องไปดูกันดูกันที่ความงามอย่างเดียวก็พอแล้วแต่ถ้าจะประกวดความดีก็ต้องเอาแม่ชีมาประกวดเอาแม่ชีมาเดินประกวดว่าชีคนไหนจะดีกว่ากันนั่นแหละเขาเรียกว่าประกวดความดีบางทีเราก็แยกไม่ออกว่าไอ้ความงามกับความดีเนี่ยมันคืออะไรเพราะฉะนั้นในสังคมทุกวันเนี่ย เราประกวดความงามแต่ว่าเราไม่ได้ประกวดความดี จะมีบ้างก็เป็นเฉพาะองค์กรย่อยๆ ผลงานของคนที่ทำความดีแล้วเราก็มาเชิดชูกัน ซึ่งก็เป็นทางหนึ่งที่ส่งเสริมให้คนนี้สนใจทำความดีมากขึ้นก็เป็นประโยชน์แต่ว่ายังมีเป็นส่วนน้อยนั้นการที่เราไม่สามารถจะแยกแยะอะไรออกไปให้กระจ่างชัดได้ เช่นนี้มันก็ทำให้เราพลาดประโยชน์อันดีงามที่เราควรจะได้เหมือนกับเราไม่สามารถที่จะตีความ หรือแยกแยะคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้กระจ่างที่ทางนักธรรมะเขาใช้คำว่าขบธรรมะไม่แตกแล้วก็ไม่สามารถที่จะนำธรรมะเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับชีวิตปัจจุบันได้ ก็ทำให้เราพลาดโอกาส